ก็ไม่เหมือนก็ลำบากตัวเอง
เมื่อเราไม่กินเหล้าเรากินน้ำผลไม้
<laughs> บนเสร็จเลย ฝนตกข้างบนเสร็จเลย อ๋อเนี่ย อันนี้เป็น ท้องมันหมูอ่ะ มันจะเป็นฝั่ง ชาวเรือก็ ตรงกลางมันกวง เป็นร่อง ไฟฟ้า
ที่โม้ที่มากอ่ะ
แข็ง ไอ้แข็ง
ตาแข็ง
แข็งบางขุนเทียนนี่อยู่18
เอาย้ายแล้วเหรอ
อยู่18 18 18 19
19 19 19ตาแข็งตาแข็ง
เนี่ยผมก็กะว่าแค่นั้นมาว่า คิดว่ามาลงกสนี่เพราะว่า มันใกล้บ้านแค่นั้นเองเพราะเราอยู่วังนา ไอ้นี่ ขยับจากวังมา ก็จะมีต้องการเรา ก็จะมี แล้วเดี๋ยว เขากลางบอกพี่ ตรงไหน ตรงไหน เราก็เลยบอกพี่บ้านอยู่ไหน ผมให้ตรงใหม่ๆแต่ก่อนที่ย้ายมาผมไม่รู้ว่าที่รถ
โอเค คือแค่ของงานออกเรื่อยๆแก ระดมแกก็ไม่ได้มาแบบ
ก็ยืนคุยไง ไม่ต้องไปมี
แต่ยิปว่าแกดีนะคือในมุมแกนี้ว่าแกประสบการณ์เยอะแล้วมุมมองแก
เทพสุดต้องสมัยพี่โบ พี่โยไม่ทันนะพี่โยทันพี่โบป่ะ ทันพี่โบ ไม่ทันนะมา ทันป่ะ ทันดูดีนะทำไม่ดีใช่ไหม ผมมาตั้งแต่โบ
ไม่มียุคไหนเท่ายุคพี่โบแล้ว ไม่มียุคไหนเท่ายุคพี่โบแล้ว
ผมว่า พี่โบนี่คือสุดแล้ว สุดแล้วโอ้ยไม่อยากจะ เรื่องเงินนี่นะ เฮ้ย
ระดม ค้ามนุษย์ 20,000เงียบกิ๊บไม่มีใครได้ เอ้ย50,000เงียบกิ๊บ ระดมเนี่ยแกให้รางวัล ก็มีระดมเนี่ย
ไม่เห็นใคร
50,000ก็ไม่มีใครจับ
ไม่มีใครจับ
ไม่มีใครจับไม่เป็นไร
ไม่มีใครจับเลย
เดี๋ยวกูไปเองไปประชุม ไม่ได้ ดูแลรองผู้จัดการ
ไม่ถึงใครพี่โบ้เหรอ
ใช่ เป็นรองหมดก็ไม่มีใครดื้อ
ได้ แกอาจจะไม่ได้ดูเลยแต่แกติดในสีจ๋าแล้ว
ใช่จ๋าเลย
ยุคพี่โบ้คือแบบ สุดอะ
แล้วปัดงานตลอดไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
งานอะไรไม่เอาไม่เอา
จากไม่มีเรื่องอะไรนะแกขึ้นไปพูดเนี่ยมีให้มีเรื่องมีได้
ใช่เก่ง
ต้องยอมแก
เมื่อก่อนนี้เราต้องไปงาน
ที่จะย้ายหนีว่าผู้การหรือเปล่า เพราะว่าคนที่ทำงานย้ายไปสองสามคน แต่ Sirirat ว่านี่ก็ย้ายไปกนส แล้วก็ อีกคนหนึ่งไปบกน6
ลอง แล้วลอง TikTok
TikTok ยังอยู่เหมือนเดิมวันล่าสุดไปสน จะไปนั่งมีนักเรียนฝึกงานยังมาลงมีคนแชร์มาให้ดูโอ้ยดีนะถ้ากูอยู่เอากูไปคิดในใจนะเอากูอยู่เอากูไปออก
เอาไปออกติ๊ก
TikTok ด้วยไม่เอาด้วย
เออ เขาเล่นลอง TikTok
เออ
ก็เขาออก TikTok ไงเขาออก ไปตรวจโรงพัก มาจากภาค 7
แล้วก็
แล้วก็
แล้วที่เห็นบอกมีอยู่คนหนึ่งรองผู้การบอกว่า แปลกๆแบบว่าชอบเที่ยวอยู่คนหนึ่งย้ายมา
อ๋อ
ไม่ได้ น่าจะที่เดิมแล้ว
ขึ้นไม่ได้มั้ง
นะ
ขึ้นไม่ได้มั้งเพราะว่าขึ้นรองที่หลังไม่ครบหรือเปล่า
ใช่
พวกส
แล้วพี่โบ้
นั่นแหละเขาบอกขึ้นรองที่หลัง
แกขึ้นก่อน ปีแล้วแก4 ปีปีนี้แก5 ปี พี่จบ
แต่ก็
ขนาดนั้นเพอร์เฟกไหม
ยังอยู่ได้ แต่ก็ยังอยู่ได้
ร้องมา
อ่า ไป เออไปแทนรองฉัด แทนรองฉัด แทนรองฉัด
ลองสืบ
คือ ลงทุนนะดู
ลงทุนได้ดู
แต่จริงๆถ้าสองรอบนี้ขอย้ายก็ได้นะ แต่ว่าไม่อยาก
ได้ เอาแต่ในที่ ยังทำห้องให้เขาไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ค่อยๆเก็บตังค์ทีละเดือนทีละเดือน โอ้โห
ไปเบียดใครดีคะ
เขียนไม่ลงเลย เขียนไม่ลง
แต่ ดูแล้วจะสั่งสารวัตรแต่ละคนไม่ได้เลย
<laughs>
แล้ว พูดถึงไม่ว่า แล้วได้แต่ที่เหนื่อยเลย
วันนี้ก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วแต่เหมือนจำศีลเลยลอง
แต่ว่าคนนี้
เบียวเหมือนจำศีล
ตั้งแต่พี่เปียวกับพี่เอ
ห้องยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย ค่อยๆช้าๆ